เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ
จักโมงว่าบ่ายสองติเขาลง
พุ่นน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนๆพี่น้องพุ่นน่ะ
บ่ายสองไป ลงเรียนซื่อ
ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่ดอกว่าจักค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป พุ่น
มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
สองชั่วโมงก็ลงดอกเว้าโดน
มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูก็ฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ พุ่นเบิ่งดูเอาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ พุ่น น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง พุ่นน่ะ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี พุ่นน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนๆอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ พุ่นน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนๆพี่น้องพุ่นน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่ดอกว่าจักค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป พุ่น
มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูก็ฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ พุ่นเบิ่งดูเอาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ พุ่น น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง พุ่นน่ะ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี พุ่นน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนๆอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ พุ่นน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนๆพี่น้องพุ่นน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่ดอกว่าจักค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป พุ่น
มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูก็ฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อคุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
มีมีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณนะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง คุณนะ
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันตก มันฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ คุณนะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณนะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็ว่าได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
มีมีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณนะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันตก มันฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ คุณนะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณนะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็ว่าได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อคุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
มีมีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณน่ะ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ คุณน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งนู้เอาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
ที่มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ คุณน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ ฟ้องคุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งนู้เอาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
ที่มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ คุณน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายวาดก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
ที่มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณนะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนดิพี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
มันฟ้า
เขาดำแล้วไหมไหมค่ะ คุณน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
ที่มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง คุณ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี คุณนะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนดิพี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
มันฟ้า
เขาดำแล้วไหมไหมค่ะ คุณน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องคุณน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป คุณ
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ คุณเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน เดินไปก่อนยายค่อยๆเดินไปเด้อ คุณ น้ำมัน อันนี้ไปเอาอะไร
ที่มีหมา
โอ้ยท้องฟ้างามพี่น้อง พุ่นน่ะ
ผีเสื้อ
แดดดีแดดดี พุ่นน่ะ น้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ผีเสื้อหรอก
เขาก็งามงามเขาก็ได้
ผีเสื้อมันอยู่ บนฟ้า
เขาดำแล้วใหม่ๆค่ะ พุ่นน่ะน้ำแผงโซลาร์เซลล์ไหลจนจนพี่น้องพุ่นน่ะ ดำเขาก็แล้วพี่น้องยายว่าก็บ่ได้มาดำซอยแย่หรอกว่าจะค่ายากอีหยัง ซึ่งบ่มีรถมาก็ฟ้องกันละไป พุ่น
พี่มาขอจับน้ำไหม
อย่าจับลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มากับ หลานน้อยพี่น้องเว้ายากยากเว้าบ่อยู่บ่เซา เว้าดูกับฟ้องกัน ระวังตกน้ำได้เอ็มมาเด้อ พุ่นเพิ่งรู้เขาบอก โอ้ย เดี๋ยวเดิน